สวัสดีครับครัวลุงโต๊ดนะครับ วันนี้มาอัปเดต
ใกล้จะเสร็จแล้ว
วันที่เท่าไหร่นะน้องสองวันที่สิบห้า
วันที่ วันที่สิบห้า
สามใช่ป่าวะเดี๋ยวสาม สิบห้าหรือสิบหกวะเดี๋ยวนะ
ลูก
วันที่สิบห้าเนาะ
ใช่
สิบห้าครับผมดูนะครับ ความคืบหน้าของเราวันนี้ ทั้งสองอย่าไปจับพวกไอ้นี่นะเขาเพิ่งยาแนวไว้นะข้างบนนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ติด ติดซิงค์ล้างจานเรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
ด้านบนก็ยาแนวครับผม ยาแนวตรงผนัง ต่อออกไปข้างนอกกันครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างจะทาสีนะครับ ไอ้ท่อสีฟ้าท่อใหญ่ๆนี่เป็นท่อน้ำทิ้ง เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นท่อน้ำจากรางน้ำฝนข้างบนนะครับผม เพราะว่าตรง ด้านบนหลังคาตัวนี้ครับผมจะติดติดไอ้ตัวรางน้ำด้วย เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งน้ำไปตรงหลังผนังเนี่ยมันเป็นมันเป็นช่องว่างอยู่ครับผม เดี๋ยวมันจะขังปุ๊บแล้วทำให้ผนังมันจะพังไป ส่วนไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ ความสว่างก็โอเคใช้ได้อยู่ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีกเก็บงานอีกนิดหน่อย ก็มีเก็บ ด้านบนครับผม มีเก็บด้านบนไอ้ตรงเขาเรียกอะไร แนว แนวระหว่างผนังปูนกับไอ้ตัว ตัวหลังคาด้านบนเนี่ยครับผม เดี๋ยวทำเป็นสังกะสีเป็นฉากเอามาติดอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงซิลิโคน กันฝนอีกทีหนึ่ง ส่วน ส่วนห้องนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ห้องนี้ก่อนครับผม ก่อนที่เราจะใส่ตัว หน้าต่างของเรา ส่วนอื่นๆ เห็นไหมครับ ด้านบนไฟ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องทำใหม่ครับตรงนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูม ไม่ซูมดีกว่า เนี่ยครับผม ตรงนี้ คือมองแล้วว่าไอ้ตรงรูนะครับ รูสีดำๆไปตรงช่อง เมทัลชีตไอ้ตัวนี้ครับผม มันสามารถทะลุขึ้นไปบนได้ ถ้าฝนตกออกมานี่ รั่วแน่นอนครับผม ฝั่งนี้ก็จะทำทำคล้ายๆกับฝั่งโน้นนะครับผม คือฉาบเรียบไปเลย เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นฉาบฉาบเรียบติดคานด้านบน
โอ้ my god
บนหลังคาเลยครับผม
อย่างเจ๋ง
ปลั๊กไฟก็ โอเคครับเดินเรียบร้อยแล้วตอนนี้ใช้ได้แล้ว ส่วนตรงนี้มันมัน
มาครับ
มันได้ประมาณนี้ครับผม
ป้า
อะไรครับ
ตะเกียบเตะเตะถึงถึงถึงตู้เย็นเลยครับ
โอเคโอเคปั๊บ ปั๊บปั๊บพาเพื่อนๆดูครัวอยู่ ส่วน อ่าซิงค์เคาน์เตอร์ซิงค์ด้านล่างเห็นไหมครับ ตอนนี้คือติดประตูเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือเห็น
ฟอสซิล
เห็นทางผู้รับเหมาแจ้งว่าเดี๋ยวต้องเก็บสีตรงนี้ เก็บสีช่องใส่แก๊สเนี่ยครับผม
ป้ามันมีท่อน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยครับป้า
แล้วก็ แล้วก็ด้านในนี้ครับผมส่วน
ป้าครับ
ส่วน
ป้าครับ
ซิงค์น้ำท่อน้ำอะไรพวกนี้คือใส่
มันมีท่อน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
ใส่หมดแล้วครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวรอให้มันแห้งนิดนึง
แบบนี้ด้วยครับนี่
ฝั่งนี้เดี๋ยวต้องอ่า
เดินไป
ต้องอะไรครับ ไอ ต้องยิงซิลิโคนปิดให้ให้ดีอีกทีหนึ่งตอนนี้ยิงแล้วนี่ อ๋อยิงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ
มันอะไร
ยิงเสร็จแล้วกลิ่นซิลิโคนแรงมาก
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวต้องเก็บสีด้านในนี่อีกนิดนึง
สามารถเข้าไปในนี้ได้ด้วย
นี่ครับผม ปิดได้แล้ว
สามารถเข้าไปในนี้ได้ด้วย
สวยครับตรงนี้ตรงนี้ก็
สามารถเข้า
นี่หมดแล้วอืมเห็นไหมโอ้โหแจ๋ว
สามารถเข้าไป
เอ้ยอย่าเข้าไปนะออกมาห้ามเอาเข้าไป ตรงนี้เดี๋ยวต้องทำสีข้างในเก็บสี
สีข้างใน
ส่วนพื้นก็เหลือยาแนวครับตอนนี้ยังไม่ได้ยาแนว ผู้รับเหมาบอกว่าพรุ่งนี้จะยาแนวให้
ป้าอยู่ข้างบนแน่นอน
ส่วนนี้ก็เป็นนี่ครับผมลิ้นชักไว้ใส่มีดใส่ช้อนส้อม
นี่อะไรเห็นแล้ว นี่ใส่
อ่าทั้งสองดูสิอ่าเห็นไหมครับนี่เก็บของได้ลิ้นชักด้านล่าง เห็นไหมครับโอ้โหสวยงามมาก
นี่เก็บได้หมดเลย
วันนี้ก็มี อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ครับผมไฟเห็นไหมครับติด
นี่ ข้างล่างนี้ยังไม่ทดสอบครับ
ติดโคมไฟ เบนด้าเป็นคนเลือกนะครับโคมไฟไม่ต้อง
ข้างล่างนี้ถอดได้ครับ
ไม่ต้องถามเลยว่าใครเป็นคนเลือกผมเลือกเองไม่ไม่ได้แน่นอน เพราะเลือกคนละชอบสไตล์คนละอย่างกัน ปิดครับอย่าไปเปิดเล่นปิดปิดช่องนั้นปิดช่องช่องใต้หลังคาก็เก็บไว้เหมือนเดิมครับผม ทาสีเก็บเหมือนเดิมเดี๋ยวอาจจะต้องทำความสะอาดนิดนึง ส่วนปลั๊กไฟตรงนี้พรุ่งนี้ยาแนวเสร็จอาจจะได้ยกเครื่องซักผ้ามาใช้งานได้ครับ
ใช่
เห็นไหมครับ
อันนี้เปิดเปิดน้ำได้ด้วย
คร่าวๆก็เดี๋ยวดูมุมกว้างนะครับ นี่ครับผมมุมกว้างก็ประมาณนี้
ไปดูตรงนี้
สวยมาก เดี๋ยวดู
อันนี้ต้องมีการตกแต่งตรงนี้ด้วย
อืมสวยงามครับผม
ตรงนี้มันเหม็น
เดี๋ยวดูอีกฝั่งนะครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวประตูติดประตูด้วยนะครับประตูใหม่ ผู้รับเหมาแจ้งว่าเดี๋ยวติดประตูใหม่ทีเขา
ขอขึ้นป้า
ทำพวกข้างในให้เรียบร้อยก่อน
ไปหยิบบอลให้หน่อยครับ
โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตาม เอ่อครัวลุงโต๊ด ต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดต
คุณโต๊ด
สำหรับวันนี้ทั้งสองสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับเจอกันครับผม
หน้าของนี้ครั้งครั้ง